สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ หลังจากที่มาถึงเดนมาร์กก็ไม่รอช้าเลย นี่ตะกร้าสวยๆ ของเรา มาเดินดูเห็ดค่ะ ว่าเห็ดของเราจะขึ้นหรือยังนะคะ FC เรามาดูเห็ดกัน ว่าเดนมาร์กเห็ดจะขึ้นหรือยัง สงสัยจะยังไม่ขึ้น เราเข้ามาถึงป่าเห็ดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะค่อยๆ ดูนะ เดนมาร์กนี่เห็ดเนี่ย มันยังไม่ขึ้นเหมือนบ้านอื่นหรอกค่ะทุกคน มันเร็วเกินไปเขาว่า เห็นเจ้าพ่อบอกว่ามันเร็วเกินไป เห็ดยังไม่ขึ้นหรอก มันจะชอบขึ้นแถวนี้แหละ โอเคค่ะ เงียบงิบ เอ๊ะ เจ้าพ่อบอกว่ามันเร็วเกินไปค่ะทุกคน แต่เห็ดพิษขึ้นแล้วนะ Jeg har set en gifte svamp der, de kommer jo. เดี๋ยวค่อยๆ ดูนะคะ ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะทุกคน ไม่เห็นมีเห็ดเลย บอกแล้วว่าเดนมาร์กนะมันยังไม่ขึ้นหรอก เพราะมันแห้งเกิน มันชอบขึ้นแถวนี้แหละ ถ้ามันขึ้นนะ FC แหม ประเทศอื่นเขาคือไปเก็บเห็ดกันจังเลย ประเทศเดนมาร์กไม่มีเลย นี่คือดงเห็ดเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ ป่าเห็ดเลย เขาปลูกดอกไม้ เขาปลูกต้นไม้เสริม เห็นไหมคะทุกคน เขาปลูกต้นไม้เสริมแล้วนี่ พอเขาตัดต้นใหญ่ออกเนาะ เขาเลยปลูกต้นเล็กเสริม สรุปแล้วก็คือ เห็ดมันยังไม่ขึ้นหรอกค่ะ FC เห็ดมันยังไม่ขึ้น เห็นไหม ไม่เห็นมีเลยแม้กระทั่งเห็ดพิษ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน สรุปแล้วก็คือเห็ดเดนมาร์กมันยังไม่ขึ้นนะคะ มันขึ้นแต่เห็ดประเทศเขานะคะทุกคน ประเทศเดนมาร์กเห็ดยังไม่ขึ้นค่ะ นี่เงียบงิบเลย โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย